สำหรับในวันนี้ที่อยู่ในมือแม็กนี้นี่คือ Xiaomi Smart Band เจ็ด Pro Smart Band รุ่นล่าสุดจาก Xiaomi นะครับล่าสุดก็เพิ่งได้เปิดตัวแบบสดๆร้อนๆในบ้านเรา Xiaomi ก็เปิดหลายอย่างเหมือนกัน หนึ่งในนั้นก็คือเจ้าตัวนี้ Xiaomi Smart Band เจ็ด Pro รุ่นนี้บอกเลยว่าน่าใช้สุดๆครับ เพราะว่าหลังจากที่ Mac ได้ใช้งานมาระยะเวลาหนึ่งเนี่ยบอกเลยว่าเป็น Smart Band ที่โคตรดีเลย ดีแบบดีสุดๆ แล้วก็คุ้มค่ามากๆ คิดว่าน่าจะตอบโจทย์แน่นอนกับคนที่เป็นสายออกกำลังกาย จัดเต็มกว่าในรุ่นเจนก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์ที่มีดีไซน์สวยขึ้น แล้วก็มีขนาดหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นนะครับ จากเดิมรุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นหน้าจอแบบแคปซูล ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอที่เป็นสี่เหลี่ยมแบบผืนผ้า แล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอแบบ AMOLED ด้วย สีสันนี่คือดีมากๆ มี จี พี เอส ในตัวสามารถที่จะกันน้ำได้ระดับ ห้า เอ ที เอ็ม แล้วก็มีโหมดออกกำลังกายมาให้ร้อยกว่าโหมด แบตอึดขึ้นนะครับ สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง สิบสอง วัน เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ชมกันแล้วกัน แม็กกล้าพูดเลยว่าใช้ดีจริงๆ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเดี๋ยวจะพามาดูอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็พามาดูหน้าตาแพ็กเกจกล่องของเจ้าตัวนี้ก่อนก็แล้วกันว่าเวลาที่เพื่อนๆซื้อเนี่ย ถ้าเป็นเครื่องศูนย์ไทย หน้าตาแพ็กเกจกล่องจะเป็นยังไง เผื่อว่าเพื่อนๆไปซื้อตามร้านค้าออนไลน์ จะได้แยกออกนะครับว่าเครื่องที่เป็นศูนย์ไทยมีประกันไทยกับเครื่องที่เป็นหิ้วไม่มีประกันหน้าตาแพ็กเกจกล่องจะเป็นยังไงสำหรับเจ้า Xiaomi Smart Band เจ็ด Pro รุ่นนี้นะครับถ้าเราพูดถึงหน้าตาแพ็กเกจกล่องก็จะประมาณนี้เลยนะครับหลักๆให้เพื่อนๆดูง่ายๆเลยนะครับถ้าเป็นเครื่องที่เป็นศูนย์ไทยเนี่ยนะครับเขาก็จะมีภาษาโดยรวมที่เป็นภาษาอังกฤษมาแทบจะทั้งหมดนะครับแล้วก็บริเวณข้างๆนี้เขาจะมีบอกชื่อสินค้าแล้วก็มีบอกบริษัทตัวแทนที่นำเข้ามาเขาก็จะมีสติกเกอร์สีขาวแปะอยู่ตรงนี้ ด้านหลังก็จะหน้าตาประมาณนี้ ส่วนข้างๆก็จะมีบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ เรื่องของฟีเจอร์การใช้งานต่างๆ ซึ่งก็ไม่ต้องไปดูมันเยอะนะครับ เดี๋ยวไงจะมาเล่าให้ฟังก็แล้วกันว่าตัวนี้มันเจ๋งยังไง ด้านใน เปิดออกมาสิ่งที่เพื่อนๆจะเห็นเลยก็จะเห็นตัว Smart Band นะครับ ซึ่งผมใส่ตัว Smart Band เนี่ยเขาก็จะมีห่อตัวพลาสติกตัวนี้มาให้นะครับ ตอนที่เพื่อนแกะออกมา แล้วก็ข้างๆกันก็จะมีสายชาร์จมาให้นะครับ ตัวนี้สายชาร์จที่ให้มาก็ยังคงเป็นสายชาร์จที่เป็นแม่เหล็กมาให้เหมือนเดิม แปะเข้าไปแล้วก็สามารถชาร์จได้เลยนะครับ เป็นแบบแม่เหล็ก แล้วก็ด้านใน ก็จะมีพวกสมุดคู่มือการใช้งานมาให้นะครับเป็นสมุดสีขาวเล่มเล็กๆแบบนี้อุปกรณ์หลักๆ ตอนที่คนซื้อก็จะได้ประมาณนี้นะครับ มีสายชาร์จ มีตัวนาฬิกา แล้วก็มีสมุดคู่มือมาให้ ต่อมาเรามาดูในส่วนของดีไซน์กันต่อดีกว่า เจ้า Xiaomi Smart Band เจ็ด Pro รุ่นนี้สัมผัสแรกเลยนะ จากที่ Mac ได้ลองใช้ สิ่งที่ Mac ชอบที่สุดเป็นอันดับแรกเลยนะครับ Mac คิดว่าตัวเนี้ยดีไซน์ที่เขาให้มาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายหนึ่งคือหน้าจอมันใหญ่ขึ้นนะครับ หน้าจอมันจะไม่ได้เหมือนกับรุ่น เจ็ด ธรรมดาที่ Mac เคยรีวิวไปก่อนหน้านี้ ตัว เจ็ด ธรรมดาเนี่ยมันจะมาพร้อมกับหน้าจอที่เป็นแบบแคปซูลนะครับ เล็กๆวงกลมๆเนี่ยเวลาที่เราใช้งานมันอาจจะดูแบบไม่ค่อยทันใจเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ ใช้งานค่อนข้างยากโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาทางด้านของสายตา รุ่นนี้นะครับ เจ้า Xiaomi Smart Band เจ็ด Pro นะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะได้เลยนะครับ เพื่อนๆจะได้ตัวดีไซน์แบบใหม่กล้าพูดเลยว่าถ้า สาวๆ คนไหนเห็นเนี่ยจะต้องชื่นชอบแน่นอน เพราะว่ามันสวยจริงๆ หน้าจอที่เขาให้มาตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอแบบ AMOLED นะครับ มาพร้อมกับรูปทรงที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ตามสเปคที่เขาให้มานะครับ หน้าจอตัวนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด หนึ่งจุดหกสี่ นิ้ว แล้วก็มีความสว่างมาให้สูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย nit นะครับ สามารถที่จะเอาไปใช้งานกลางแจ้งได้แบบสบาย หน้าจอถือว่าสว่างมากๆ น้ำหนักตัวนี้นะครับ ตามสเปคเลยที่เขาให้มาจะมาพร้อมกับน้ำหนักอยู่ที่ ยี่สิบจุดห้า กรัม น้ำหนักอาจจะหนักกว่ารุ่นก่อน แต่จากที่ได้ใช้งานนานๆเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่ามันเมื่อยมือสักเท่าไหร่ สายตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับวัสดุที่เป็น TPU เหมือนเดิมนะครับ จากที่แม็กลองใช้มาประมาณ หนึ่ง อาทิตย์เรื่องของการแพ้การคันตัวนี้ก็ไม่มีให้เห็นแต่อย่างใดนะครับ ใส่นานๆ ใส่อาบน้ำไปด้วย อาการแพ้อาการคันไม่มีให้เห็นแต่อย่างใด สีที่แม็กได้มาตัวนี้เป็นสีออกทองทองนะครับ สายก็จะเป็นสีออกขาวๆทองทองนะคล้ายๆกับสี rose gold เฟรมเครื่องข้างๆจอก็จะเป็นสีออกแบบทองทองสวยเลยนะครับ สีนี้คิดว่าสาวๆน่าจะชอบ ด้านหลังตรงนี้นะครับก็จะมีตำแหน่งของเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ สายสามารถแกะเปลี่ยนได้สำหรับในรุ่นนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถแกะสายแล้วก็เปลี่ยนสายได้สำหรับใครที่ไม่ชอบสาย เซ็นเซอร์ที่มาตัวนี้แม็กค่อนข้างชอบ เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือตัวเซ็นเซอร์เนี่ยนะครับมันไม่ได้ยื่นออกมาจาก body เยอะมากเมื่อเทียบกับพวก หก พวก เจ็ด ถ้าใครที่เคยใช้พวก Smart Band หก Smart Band เจ็ด เวลาที่เพื่อนๆใช้นานๆ แล้วก็เพื่อนๆออกกำลังกายเนี่ย ท่านเพื่อนบิดข้อมือบ่อยๆเนี่ยมันรู้สึกเจ็บ แต่ว่าในรุ่นนี้ก็ถือว่ามีการแก้เกมมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ถามว่ามียื่นไหม มียื่นนะครับ แต่ว่ายื่นออกมาแบบเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตัวรอยเนี่ยเวลาที่เราใส่นานๆ เห็นไหม มันไม่ได้เยอะเหมือนกับตัว Smart Band หก Smart Band เจ็ด ตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ซึ่งไม่พูดไม่ได้ หน้าจอการใช้งานต่างๆ เรื่องของสีสันตัวนี้แม็กให้สอบผ่านนะ แล้วก็ความ smooth การใช้งานตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะลื่นไหลมากๆ ในส่วนของการ touch screen หน้าจอใช้งานได้ดีขึ้นนะครับ เพราะว่ามีหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นทำให้เวลาที่เรามองหรือเราเพ่งพวกการแจ้งเตือนต่างๆ เราไม่ต้องไปเพ่งมันมาก โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาทางด้านของสายตานะครับ ตรงนี้แม็กคิดว่าเพื่อนๆน่าจะชอบอย่างแน่นอน แล้วก็ตัวนี้ทางด้านของหน้าจอที่เขาให้มาเนี่ยตัว ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ที่เขามีมาให้เนี่ยมันมีการแสดงค่าผลต่างๆ มาให้ค่อนข้างครบเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูมันก็จะมีพวกบอกนับก้าวนะครับ เผาผลาญแคลอรี่ แล้วก็จะมีบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ค่อนข้างโอเค แล้วก็ตัวหน้าปัดตัวนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะไปโหลดเพิ่มเติมได้ แล้วก็ตัวหน้าปัดตรงนี้เพื่อนๆสามารถที่จะใช้รูปภาพของตัวเองมาตั้งค่าเป็นหน้าปัดของเพื่อนๆได้เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับในรุ่นก่อนๆ เดี๋ยวไงจะพามาดูอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าจะต้องไป setting ใน ตัวแอปพลิเคชัน การใช้งานปัดมาทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีให้เราเปิดฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะครับอาจจะมีพวกการค้นหาโทรศัพท์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ตามแบบสไตล์ของ Smart Band ของ Xiaomi แหละ อาจจะไม่ต้องไปเจาะจงมากนะครับ มีเปิดไฟฟงไฟแฟลชอะไรอย่างนี้นะครับ เปิดแฟลชก็เป็นการเพิ่มความสว่างทำให้เวลาที่เราไปเข้าห้องนงห้องน้ำหรือว่าอยู่ที่มืดๆเนี่ยเราก็จะได้มองเห็นเลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมาจากด้านบน ก็จะเป็นการแจ้งเตือนแอปต่างๆ ซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะเลือกแจ้งเตือนได้เกือบทุกแอป หรือว่าทุกแอปเลยก็ว่าได้นะครับ จากที่แม็กได้ลองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก TikTok พวก YouTube Facebook พวกข้อความ เอส เอ็ม เอส ที่มีการส่งเข้ามาเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดดูบนตัว Smart Band ได้เลย แต่ว่าภาษาเนี่ยอาจจะไม่ได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าจากที่แม็กได้ลองเนี่ยมันก็อาจจะมีภาษาที่แบบยึกยื้อยึกยื้อบ้างนะครับ ถ้าเป็นพวกตัวอักษรพิเศษนะครับ แต่ถ้าภาษาไทยนี่ก็สามารถที่จะอ่านได้แบบสบายๆ กดเข้าไปนะครับ มีการแจ้งเตือนช่อง YouTube YouTube TikTok Facebook นะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาอ่านได้ ปัดไปทางด้านขวานะครับ ก็จะเป็นหน้าต่างการใช้งานต่างๆนะครับ ก็จะมีพวกวิดเจ็ตนะครับ บอกพวกอุณหภูมิ สภาพอากาศนะครับ แล้วก็จะมีการควบคุมเพลงนะครับ ปกติแม้เป็นคนที่ฟังเพลงผ่าน JOOX นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเปิด JOOX แล้วก็ควบคุมผ่านตัว Smart Band ตัวนี้ได้เลย แต่ว่ารุ่นนี้รู้สึกว่าจะไม่สามารถที่จะโหลดเพลงเข้ามาอยู่ใน Smart Band ได้ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ ในเรื่องการใช้งานง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก ถัดขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเมนูการใช้งาน เมนูการใช้งานที่ให้มาก็จะเป็นพวกโหมดสปอร์ตนะครับ ออกกำลังกายพวกวิ่งพวกนู่นนี่นั่นนะครับ มีกิจกรรมนะครับ การเผาผลาญแคลอรี่นะครับ การเดินนะครับ การวิ่งอะไรอย่างนี้นะครับ การวัดในส่วนของค่า heart rate ค่า เอส พี โอ ทู วัดในส่วนของการนอน ความเครียด แล้วก็การหายใจนะครับ ตรงนี้เจ๋งมากๆนะครับผม ลองมาใช้กันนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับจะเป็นบันทึกสุขภาพของผู้หญิงนะครับ หรือว่ารอบเดือนของผู้หญิงนะครับ มีการเชื่อมต่อกับวินจง widget อะไรอย่างนี้นะครับ เพลงเพลิงสามารถที่จะเข้ามาได้นะครับ ในกงในกาปลุกอะไรเงี้ยนะครับ มีมาให้หมดเลยนะเวลาถอยลงถอยหลังไฟฉาย หรือว่าใช้งานเป็นรีโมทคอนโทรลในการถ่ายภาพก็สามารถที่จะเลือกใช้งานได้สำหรับใครที่ใช้มือถือที่เป็น iOS ตอนนี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ อย่าง Mac ใช้ iPhone สิบสาม Pro Max อยู่นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะกดนะครับเป็นรีโมทคอนโทรลในการถ่ายภาพได้เลยนะครับ ซึ่งค่อนข้างเจ๋ง สามารถใช้ได้ทั้งสมาร์ทโฟนของ Xiaomi แล้วก็สมาร์ทโฟนค่ายอื่นๆได้ ที่เอาตัว สิบสาม Pro Max มาให้ดูเพราะว่าได้รู้ว่าถ้าใครที่ใช้ iOS อยู่เนี่ยมันสามารถที่จะใช้งานเป็นรีโมทในการถ่ายภาพได้ไหมนะครับ ก็เลยเอามาลองให้ดู หลักๆการใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัว Xiaomi Smart Band เจ็ด Pro เรื่องของการใช้งานโดยรวมก็ถือว่าใช้ง่ายๆนะครับ เวลาที่เพื่อนๆจะเลิกใช้หรือว่ากลับไปหน้าต่างก่อนหน้าก็ปัดมาจากทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นการ back นะครับ กลับมาหน้าต่างก่อนหน้านะครับ อยากจะเปลี่ยนอะไรก็สามารถมาเปลี่ยนได้เลยคล้ายๆกับ Smart Band รุ่นก่อนๆเรื่องต่อมาสิ่งที่เราจะมาพูดกันนะครับเรามาพูดถึงเรื่องของแบตเตอรี่ที่เขาให้มากันดีกว่าแบตเตอรี่เนี่ยนะครับจากที่ Mac ได้ลองนะครับ Mac ใช้มาสักประมาณ สี่ถึงห้า วันกับการที่เปิดเชื่อมต่อการใช้งานตลอดเวลานะครับซึ่งตัวนี้เขาเคลมไว้ว่าสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง สิบสอง วัน หลังจากที่ Mac ได้ลองนะครับใช้งานมาสักประมาณ ห้า วันนะครับแบตจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้จะอยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าค่อนข้างอึดเลยที่ได้ลองใช้นะถือว่า very good มากๆอีก ห้า วันคิดว่าแบตเนี่ยน่าจะเหลืออยู่สักประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ สิบ กว่าวันสามารถใช้งานได้แบบสบายๆนะครับกับการเชื่อมต่อตลอดเวลาที่มีการแจ้งเตือนนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็มีการ tracking ต่างๆแบตตัวนี้ถามว่าชาร์จนานไหมชาร์จไม่นานใช้เวลาชาร์จตั้งแต่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จนถึง หนึ่งร้อย จากที่แม็กได้ลองประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับแล้วก็ตัวสายชาร์จที่เขาให้มาตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใช้งานได้ค่อนข้างง่ายนะครับเวลาที่เพื่อนต้องการชาร์จก็เสียบเข้าไปในล็อกนะครับมันจะเป็นแม่เหล็กตรงนี้นะครับมันก็จะปั๊บเข้าไปเลยนะครับค่อนข้างง่ายง่ายมากๆนะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดด้วยมันค่อนข้างที่จะแข็งแรงเพื่อนๆก็เอาอะแดปเตอร์ชาร์จโทรศัพท์ของเพื่อนๆมาชาร์จได้เลยเรื่องของการชาร์จตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างชาร์จง่ายไม่ยุ่งยากแล้วก็แน่นมากๆนะครับเนี่ยขนาดโยนยังไม่หลุดเลยเนี่ยแกว่งเนี่ย เห็นไหมยังไม่หลุดเลยต่อมาอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้นะครับก็คือเรื่องของการกันน้ำตัวนี้สิ่งที่เพื่อนๆจะได้เลยนะครับก็คือมันสามารถกันน้ำได้ซึ่งตามที่เขาเคลมอยู่ที่ ห้า เอ ที เอ็ม นะครับจากที่แม็กได้ลองเอาไปว่ายน้ำตัวนี้สามารถที่จะใส่ว่ายน้ำได้แบบสบายๆ ห้า เอ ที เอ็ม ก็ประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับกับการกันน้ำแล้วก็ถ้าใครที่เน้นใส่ไปเลยนะครับใส่ตลอดเวลาสิบกว่าวันไม่ถอดใส่อาบน้ำตัวนี้จากที่ลองก็สามารถใส่ได้นะครับสามารถใส่อาบน้ำได้แต่ก็ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าถ้าเราไปโดนพวกครีมอาบน้ำอย่างเงี้ยตัวซีลกันน้ำอาจจะเสื่อมได้ไม่แนะนำนะครับแต่จากที่ลองก็คือสามารถใส่อาบน้ำได้มันต้องมีสักคนแหละที่ที่ใส่อาบน้ำเหมือนแม็กต่อมานะครับผมเรื่องของการใช้งานนะครับผ่านตัวแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับสำหรับใครที่ใช้ Android หก กับ iOS สิบ ขึ้นไปสามารถที่จะใช้งานได้นะครับใช้งานได้ตั้งแต่ Android เวอร์ชันหก แล้วก็ iOS เวอร์ชันสิบ ขึ้นไป Bluetooth ที่ให้มาตัวนี้มาพร้อมกับการเชื่อมต่อแบบ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสอง ด้วย การใช้งานผ่านตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับหลักๆแล้วตอนที่เพื่อนๆเชื่อมต่อครั้งแรกเนี่ยมันจะมีให้เพื่อนสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ตัวนี้เขาจะใช้งานผ่านตัว Mi Fitness ซึ่งตรงนี้แม็กก็ได้ทำการเชื่อมต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตาก็จะคล้ายๆกับของเดิมเลยใครที่เคยใช้ Xiaomi Smart Band รุ่นก่อนไม่ว่าจะเป็นรุ่น หก รุ่น เจ็ด เนี่ยก็จะคุ้นเคยกันดี สิ่งที่แม็กอยากจะพาทุกคนมาดูตัวนี้ที่แม็กชอบมากๆก็คือในเรื่องของการ tracking นะครับการ tracking ต่างๆสำหรับใครที่เป็นสายสุขภาพตัวนี้บอกเลยว่ามันดีจริงๆคือมันแสดง ทั้งหมดเลยผมใส่วิ่งใช่ไหมมันก็จะแสดงในเรื่องของการวิ่งว่าวันนี้ผมวิ่งกี่เมตรกี่กิโลนะครับบอกเวลงเวลาบอกก้าวนะครับบอกค่าต่างๆบอกการเผาผลาญแคลอรี่ว่าเผาผลาญไปกี่แคลอรี่ทั้งหมดนะครับแล้วก็มีในส่วนของการบอกอัตราการเต้นของหัวใจด้วยนะครับว่าตอนที่ผมเนี่ย วิ่ง heart rate สูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับตรงนี้ดีมากๆเนี่ยเห็นไหม มันมีบอกแบบทั้งหมดเลยนะครับผมซึ่งมันเป็นแบบตารางกราฟให้เราแบบได้ดูด้วยนะครับซึ่งมันโอเคมากๆนะครับการนงการนอนนะครับการนับก้าวนะครับการยืนนู่นนี่นั่นเนี่ยมันบอกทั้งหมดเลยนะครับว่าคุณยืนกี่ครั้งนะครับการเคลื่อนไหวออกซิเจนในเลือดนะครับตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่คือมันบอกทั้งหมดนะครับความคงความเครียดอะไรอย่างนี้นะครับค่าปลานะครับผมบางค่าผมอาจจะไม่ได้ลึกมากนะเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ได้แบบออกกำลังกายนะครับจะต้องพูดกันแบบตรงๆนะครับค่า วี โอ ทู ในความดันโลหิตอะไรเงี้ยมันมีบอกทั้งหมดเลยนะครับตอนที่เพื่อนๆเพื่อนๆเลือกใช้งานนะครับสามารถที่จะเปิดแล้วก็ดูค่าต่างๆได้นะครับผมมันก็จะมีบอกทั้งเดือนสัปดาห์แล้วก็รายวันนะครับสามารถย้อนมาดูได้นะครับผมว่าเพื่อนๆอยากดูตรงไหนซึ่งตรงนี้มันค่อนข้างโอเคมากๆต่อมาสำหรับการออกกำลังกายก็อย่างที่แม็กบอกไปนะครับตอนนี้จุดเด่นของเขาเลยนะครับเขาจะเป็น smart band ที่มาพร้อมกับ จี พี เอส ในตัวนะครับซึ่งเวลาที่เพื่อนๆออกกำลังกายเนี่ยเพื่อนๆก็ไม่จำเป็นจะต้องเอาโทรศัพท์หรือว่าเอา smartphone ของเพื่อนๆออกไปด้วยก็ได้เพราะว่าในเครื่องของเขามี จี พี เอส มาให้ในตัวซึ่งหลังจากที่แม็กได้ลองก็ถือว่า จี พี เอส ที่เขาให้มาเนี่ยค่อนข้างแม่นยำนะครับอาจจะไม่ได้แม่นยำที่สุดพอที่จะใช้งานได้แล้วก็ตัว จี พี เอส ที่เขาให้มาเนี่ยหลักๆพวกกาลิเลโอหรืออะไรเงี้ยเขาก็ให้มาแทบจะทั้งหมดเลยซึ่งเวลาที่เราจะเอาไปปั่นจักรยานจะเอาไปจ็อกกิ้งวิ่งกลางแจ้งตัวนี้ถ้าใครที่เน้นใช้ จี พี เอส เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะไปจัดได้เลยอาจจะไม่ได้แม่นยำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็พอที่จะใช้งานได้ตาม rate ราคานี้ซึ่งก็ต้องพูดกันแบบตรงๆซึ่งจากที่แม็กได้เอาไปลองใช้มันสะดวกมากๆคือเพื่อนๆออกไปข้างนอกกด go แล้วก็เอาไปแค่ smart band เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถออกกำลังกายได้เลยกลับมาก็มาดูว่าตอนนี้เพื่อนๆวิ่งตรงไหนบ้างนะครับผ่านตัวแอปพลิเคชันของเขาได้เลยนะครับซึ่งสบายมากๆแล้วก็การ tracking การใช้งานนะครับจากที่แม็กได้ลองนะซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ามันมันค่อนข้างที่จะรวดเร็วมากๆนะครับอ่ะลองให้ดูเห็นไหมพอกดปุ๊บนะครับมันก็ขึ้นให้เราเลยเพื่อนๆกดก็วิ่งไปข้างนอกกลับมาค่อยมาดูก็ได้นะครับสามารถที่จะใช้งานได้แบบสบายๆณจุดนี้คิดว่าใครที่หา smart band ที่มาพร้อมกับ จี พี เอส น่าจะตอบโจทย์แน่นอนนะการใช้งานต่างๆถ้าเรามาทางหน้าของอุปกรณ์เนี่ยก็จะมีให้เราปรับการแจ้งเตือนแอปพลิเคชันต่างๆซึ่งเราสามารถเข้ามาตั้งได้เลยนะครับใครอยากจะให้มันแจ้งเตือนแอปเร็วหรือว่าแจ้งเตือนแอปอื่นๆทั้งหมดเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาแจ้งเตือนได้เลยนะครับสามารถอ่านได้แต่ว่าไม่สามารถที่จะตอบกลับได้การวัดค่าต่างๆตอนนี้นะครับก็สามารถที่จะดูได้แบบเรียลไทม์เลยตั้งค่าแล้วก็ให้มันแจ้งเตือนได้นะครับว่าเพื่อนๆอยากจะให้อัตราการเต้นของหัวใจเพื่อนๆสูงอยู่ค่าเท่าไหร่แล้วก็ต่ำที่ค่าเท่าไหร่ให้มันแจ้งเตือนนะครับก็สามารถที่จะแจ้งเตือนได้เลยถือว่าโอเคนะกับคนที่เน้นสุขภาพจริงๆหรือว่าใครที่เป็นโรค หัวใจ แล้วก็เรื่องของการแจ้งเตือนต่างๆ พวกออกซิเจนในเลือดนู่นนี่นั่นก็สามารถที่จะเข้ามาตั้งค่าได้นะครับ ความเครียดการยืน สภาพอากาศกำหนดเวลา widget นะครับ สามารถเข้ามาตั้งค่าได้ทั้งหมดเลยหน้านี้เพื่อนๆอยากจะเพิ่มอะไรนอกจากพวกสภาพอากาศ widget เนี่ยก็สามารถเข้ามาตั้งค่าได้นะครับ อยากให้มันปัดทางด้านขวา มันเพิ่มอะไรบ้างก็สามารถเข้ามาตั้งค่าได้เลย ตั้งค่าเสร็จนะครับ มันก็จะมีเพิ่มเห็นไหมขึ้นมาให้เรานะครับ เพื่อนๆก็สามารถเช็คดูได้เลยนะครับซึ่งค่อนข้างเจ๋งมากๆ การอัปเดตซอฟต์แวร์ อัปเดตเฟิร์มแวร์ก็สามารถที่จะเข้ามาตรวจเช็คได้นะครับ อัปเดตผ่านตัว โอ ที เอ ได้ แล้วก็ตัว PIN นะครับ เรื่องของการรักษาความปลอดภัยตัวนี้เราก็สามารถเข้ามาตั้งได้ ซึ่งไม่รู้ว่าจะมีใครใช้หรือเปล่า แต่ก็อยากมาพูดให้ฟัง หน้าปัดตัวนี้เราก็สามารถที่จะมาเลือกแบบหน้าปัดได้เลยตามที่เราต้องการนะครับ ซึ่งตามที่เขาเคลมไว้นะ จากที่ดูจากกล่องเนี่ยนะครับ เขาบอกว่ามีหน้าปัดให้เราได้เลือกโหลดทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ หน้าปัดแบบบวกๆ ก็สามารถมาดาวน์โหลดได้นะครับ โหลดฟรีด้วย แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะใช้ wallpaper ของตัวเอง เราก็สามารถที่จะมาเลือก wallpaper ของตัวเองทำเป็นหน้าปัดได้นะครับอ่ะอย่างผมอยากจะมาเลือก wallpaper ของผมเป็นหน้าปัดใช่ไหมใช้เป็นนารูโตะตัวนี้ก็สามารถที่จะเข้ามา custom ตามแบบสไตล์ของเพื่อนๆได้เลย นอกจากนั้นก็จะมีการเชื่อมต่อกับพวกแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ทางด้านของสุขภาพก็ลองมาเล่นกัน ซึ่งก็อย่างที่ผมบอกนะ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายสักเท่าไหร่ แต่ที่ผมใส่ smart band ผมจะดูแค่ตัวอัตราการเต้นของหัวใจกับค่า เอส พี โอ ทู เท่านั้นนะครับ เพราะว่าช่วงนี้โควิดเนาะ หลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่ว่ามันสำคัญมากๆนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Xiaomi Smart Band เจ็ด Pro นะครับ ถือว่าเป็น Smart Band ที่น่าใช้ขึ้นนะครับ หนึ่งเลยก็คือดีไซน์มันสวยขึ้น สวยขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ การใช้งานหน้าจงหน้าจอ การ touch screen smooth ขึ้นนะครับ จากที่แม็กเคยใช้ตัว เจ็ด มา ใครที่อยากจะได้ smart band ที่หน้าจอใหญ่ๆ ใช้งานได้แบบเต็มตา มาพร้อมกับฟีเจอร์ที่จัดเต็มในเรื่องของสุขภาพ สามารถ tracking ได้ มี จี พี เอส มาให้กันน้ำได้ใช้งานได้ ยาวนานถึง สิบสอง วันตัวเนี้ยตอบโจทย์แน่นอนนะฟังเพลงเอาไปกด next กด back ได้แบบสบายๆนะครับ ถ้าใครฟังผ่าน JOOX ผ่าน Spotify แอบเสียดายก็คือมันโหลดเพลงไม่ได้ เอาเป็นว่าประมาณนี้กับการใช้งานที่ Mac ได้ประสบพบเจอนะครับ อาจจะไม่ได้ลึกมากแต่ Mac คิดว่าข้อมูลที่ Mac เอามาบอกเพื่อนๆเนี่ยน่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆแน่นอนสำหรับใครที่กำลังมองหา smart band อยู่ในช่วงนี้ ยังไงถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เรื่องของรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงแม็กจะทิ้งไว้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับในเรื่องของโปรโมชั่นแล้วก็พิกัดร้านค้า เพื่อนๆสามารถไปกดสั่งซื้อด้านล่างได้เลย คลิปนี้ผมแม็กคงต้องขอตัวลาไปก่อนหวังว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สวัสดีครับ จุ๊บๆ